อันนี้ก็คือ ฟ้ามันปิดนะครับเพื่อนๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อย่าฝืนให้อาหารปลานะครับในช่วงนี้ มันจะส่งผลเสียให้อาหารที่เราให้ไปนะครับปลาของเราก็จะไม่ค่อยกินนะครับเพราะว่าปลาของเราเนี่ยมันจะไม่ชอบกินอาหารช่วงนี้นะครับมันชอบกินอาหารช่วงที่มีแดดนะครับอากาศเปิดๆอากาศที่มันสดใสนะครับช่วงนั้นปลาจะกินอาหารดีนะครับเพื่อนๆ ก็ขยับไปในช่วงที่มีแดดนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องบ้านสวนเกษตรวิถีพอเพียงนะครับ อี พี นี้จะพาเพื่อนๆมาดูการให้อาหารปลาดุกในช่วงอากาศปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวหรือว่าฝนตกนะครับผมว่าถ้าเราให้ช่วงนี้เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรนะครับในบ่อปลาดุกของเรานะครับ โอเคครับลองมาสังเกตดูนะครับผม อันนี้ผมจะลองให้เป็นอาหารเม็ดดูนะครับผมปลาดุกเนี่ยเลี้ยงมาประมาณสามเดือนกว่าแล้วนะครับ อันนี้ลองเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อาหารเม็ดเนี่ยก็จะเป็นเบอร์สามนะครับเป็นอาหารเอ่อ เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ลักษณะการให้อาหารในช่วงของที่มีอากาศปิดหรือว่าโดนฝนตกนะครับเพื่อนๆลองสังเกตปลาจะไม่ค่อยกินนะครับผมแล้วปลาเนี่ยมันจะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ในการกินหัวอาหารนะครับอาหารที่เป็นอาหารเม็ดนะครับเนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยอากาศมันปิดออกซิเจนมันน้อยนะครับผมตัวเนี้ย หรือว่าอากาศมันเย็นนะครับปลาก็จะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยน้ำฝนเนี่ยมีส่วนหนึ่งก็คือเป็นกรดนะครับ แล้วก็มีกำมะถันเยอะพวกเนี้ยปลาก็จะรู้สึกเครียดๆนะครับ ส่วนนี้วิธีแก้ส่วนหนึ่งก็ใช้เกลือนะครับเกลือในหว่านเข้าไปที่บ่อนะครับ ลดความเครียดกับปลานะครับผม ถ้าเราฝืนในเรื่องของการให้อาหารลงไปเรื่อยๆหรือเติมอาหารลงไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนหนึ่งอาหารที่มันปลาดุกเราไม่กินนะครับมันจะไปหมักหมมที่ก้นบ่อนะครับเกิดแก๊สไข่เน่านะครับผมถ้าเกิดว่าบ่อของเราเนี่ยไม่มีจุลินทรีย์คอยปรับสมดุลหรือว่าไม่มีจุลินทรีย์ในตระกูลพวกจุลินทรีย์น้ำแดงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกนี้ มันจะยิ่งทำให้อ่าบ่อของเราเนี่ยมีแก๊สแอมโมเนียมีแก๊สไข่เน่านะครับผมพวกนี้ยิ่งส่งผลเสียในระบบของอ่าตัวปลานะครับระบบการไหลเวียนของเลือดนะครับผมของปลาพวกนี้ทำให้ปลาของเรานี่ป่วยได้เลยนะครับเพื่อนๆ ลองสังเกตนะครับ ปลามันจะไม่กินนะครับผมเห็นไหมครับช่วงอากาศปิดนี้ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าฝืนให้ไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง อาหารของเราเนี่ยสิ้นเปลืองนะครับ สองก็คือบ่อของเราเนี่ยจะมีในเรื่องของของเสียเนี่ยตกค้างเยอะหมักหมมเยอะนะครับมันทำให้เกิดโรคนะครับเกิดเชื้อโรคในบ่อของเรานะครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับ มันจะยิ่งส่งผลให้น้ำเนี่ยเสียเร็วมากขึ้นนะครับเพื่อนๆต้องควรระวังก็คือหยุดให้อาหารเลยนะครับในช่วงที่อากาศปิด ฝนตกหรือว่าอากาศเย็นนะครับต้องรอให้แดดมันออกก่อนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าบ่อเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ถ้าเราฝืนให้ในช่วงนี้เนี่ย ปลาตายยกบ่อเลยครับถ้าเอาไม่ทันหรือว่าไม่สำรวจในเรื่องของกลิ่นน้ำไม่สำรวจในเรื่องของอ่าสีของน้ำนะครับเพื่อนๆส่วนนี้ เราต้องรอให้ปลาของเราเนี่ยหรือว่าให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับระบบการไหลเวียนของเลือดอ่าของตัวปลาเนี่ย มันจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับผม อันนี้คือตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเราให้อาหารไปแล้วเนี่ย อาหารเราไม่หมด ก็คือพยายามหยุดเลยนะครับแล้วก็ขยับไปเป็นช่วงที่มีอากาศดีๆอากาศเปิดมีแสงแดดนะครับเพื่อนๆ ในบ่อของผมเนี่ยผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในเรื่องของปรับสมดุลค่าน้ำนะครับผมก็คือถึงแม้ว่าอากาศจะปิดเนี่ยปลามันก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับถ้า เราใส่พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประจำนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศเย็นหรือว่าฝนตก อากาศหนาวพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาหารที่ให้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่เป็น ใช้ในสวนนะครับพวก ฟางหมักรำหมักข้าวหมักนะครับผมแล้วก็กินพวกแหนแดงจะไม่ค่อยอาหารเม็ดเท่าไหร่นะครับถัดจากสามเดือนขึ้นไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ที่มันย่อยสลายในเรื่องของแก๊สไข่เน่าแล้วก็จุลินทรีย์ที่เป็นตระกูลอ่าบาซิลลัสนะครับเพื่อนๆต้องย้ำเลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายพวกเชื้อโรคที่อยู่บนผิวน้ำนะครับเพื่อนๆอันนี้สิ่งสำคัญเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูบ่ออื่นกันครับผมตามไปดูแล้วครับ ครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับก็คือเลี้ยงปลาดุกเหมือนกันนะครับผมอายุก็ประมาณสามเดือนขึ้นถึงสี่เดือนนะครับผม ผมจะลองให้อาหารนะครับเพื่อนๆครับ บ่อนี้เนี่ย ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเลี้ยงอาหารเม็ดนะครับถัดจากสามเดือนขึ้นไปก็จะเลี้ยงเป็นอาหารที่ธรรมชาตินะครับที่ทำขึ้นมาเองนะครับผมในสวน ลองดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นการให้อาหารเพื่อเอ่อ ศึกษาดูนะครับในช่วงของอากาศปิดนะครับผมว่าปลาดุกเนี่ยในบ่อเนี่ยมันจะมีการตอบสนองในเรื่องของการกินอาหารเม็ด ได้ดีหรือเปล่านะครับผมว่าอากาศปิดมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือในแต่ละบ่อเนี่ยจะมีจะมีการเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับผม เรื่องกลิ่นน้ำเนี่ยถือว่าตัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่มีครับผม เพราะว่าพวกถ้าเราใส่จุลินทรีย์ที่มีการปรับสมดุลของน้ำนะครับ ค่าน้ำค่า พี เอช อะไรประมาณนี้กลิ่นเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมาในใกล้ๆสวนเรานี่ไม่มีมาทักนะครับ เพื่อนๆว่ากลิ่นอะไรนะครับ ส่งไปให้เพื่อนบ้านเขารำคาญนะครับ อันนี้เป็นผลกระทบที่พอจะสังเกตกันได้นะครับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดในบ่อของเรานี่มีกลิ่นพวกกลิ่นไข่เน่าแก๊สไข่เน่านะครับผม พวกนี้เนี่ยงานเข้านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูบ่ออื่นนะครับผม ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็คืออีกบ่อหนึ่งนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็คือว่าผมจะลองมาให้อาหารเม็ดดูนะครับ ว่าปลาเนี่ยมันจะมีการกินอาหารดีหรือเปล่านะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูไหมครับว่าปลาเนี่ยจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ในช่วงอากาศปิดนะครับ ถ้าเราฝืนให้ช่วงนี้เนี่ยบ่อของเราจะเกิดปัญหานะครับ ในเรื่องของเสียนะครับ มันจะเกิดการหมักหมมนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าแบบนี้เราต้องหยุดการให้อาหารนะครับ ช่วงอากาศเปิดดีกว่านะครับ ผมมีแดดนะครับผมอุณหภูมิของน้ำมันจะสูงขึ้นนะครับ ในช่วงที่มีอากาศเย็นๆ อากาศหนาว ฝนตก เพราะว่าฝนเนี่ยมีกำมะถันหรือว่ามีกรดนะครับผม มันจะทำให้อากาศในบ่อของเราเนี่ย ออกซิเจนในบ่อของเราเนี่ยลดน้อยนะครับ ก็คือทำให้ปลาของเราไม่ค่อยสดชื่นนะครับ เพื่อนๆครับ ต้องระวังในเรื่องของการให้อาหารในช่วงอากาศปิดนะครับ เพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็ต้องงดไปก่อนนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าอาหารในบ่อเนี่ยมันเหลือนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราเติมไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเข้าไปหมักหมมที่ก้นบ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าบ่อเราเนี่ยไม่มีจุลินทรีย์ในเรื่องของพวกจุลินทรีย์น้ำแดง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันจะไม่ย่อยพวกของเสียพวกนี้นะครับ มันจะกลายเป็นว่าเพิ่มเชื้อโรคในบ่อของเรานะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องขยับไปในช่วงที่มีแดดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือว่ามันจะทำให้ปลาของเรานี้ป่วยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เราก็มาสรุปกันนะครับว่าการให้อาหารปลาดุกในช่วงที่อากาศปิดเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฝนตก แดดน้อย อากาศเย็น อากาศหนาวนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลกระทบที่เราต้องคำนึงถึงในเรื่องของการให้อาหารปลาดุกในช่วงนั้นๆนะครับผม ก็คือว่าถ้าเราฝืนให้ในช่วงนี้เนี่ยบ่อปลาดุกของเราไม่ว่าจะเป็นบ่อซีเมนต์บ่อปูน หรือบ่อธรรมชาติ บ่อพลาสติกพวกนี้มีผลหมดนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราฝืนให้ไปช่วงนี้เนี่ยอาหารที่เราจะให้ไปเนี่ยมันไม่ไป เปลี่ยนเป็นเนื้อปลาหรือว่าอัตราการแลกเนื้อนะครับมันจะกลายเป็นของเสียที่ตกค้างอยู่ในบ่อนะครับยิ่งบ่อของเราไม่มีจุลินทรีย์ในเรื่องของจุลินทรีย์การบำบัดหรือว่าการปรับสมดุลเนี่ยมันก็จะยิ่งเกิดผลเสียมากขึ้นนะครับมันจะทำให้บ่อของเราเนี่ย มีเชื้อโรคนะครับผมมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะกว่าจุลินทรีย์ที่ดีๆนะครับผมพวกนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือว่ามันจะส่งเราจะเราจะต้องสังเกตในเรื่องของกลิ่นสีน้ำค่า พี เอช นะครับผมแต่ถ้าเราวัดอะไรไม่ได้ก็สังเกตจากกลิ่นนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า ในเรื่องของอ่าเครื่องมือวัดเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยผมยอมรับนะครับว่า เกษตรกรเนี่ยหลายท่านไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้ในเรื่องของเครื่องมือวัดแต่ถ้าเป็นในเรื่องของกลิ่นเนี่ยถือว่าเป็น พื้นฐานนะครับเรารู้กันนะครับอันนี้ต้องสังเกตนะครับเพื่อนๆครับการให้อาหารในช่วงอากาศปิด เราขยับไปช่วงที่อุณหภูมิน้ำมันสูงขึ้นแล้วก็มีอากาศที่ปลอดโปร่งนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ดีอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ ครับเพื่อนๆครับก็คือผมมีตัวอย่างนะครับที่เป็นการให้อาหารปลาดุกนะครับในช่วงที่อากาศมันเปิดนะครับเพื่อนๆครับว่ามันมีปฏิกิริยาอย่างไรต่ออาหารเม็ดที่เราให้ไปนะครับก็คือเราจะเปรียบเทียบกันนะครับว่าช่วงที่ให้อาหารที่เป็นอากาศปิดเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็อากาศเปิดเป็นอย่างไรลักษณะการตอบสนองกับตัวปลานะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรเพื่อนๆลองสังเกตนะครับขออนุญาตเป็นปรับภาพเป็นแนวตั้งนะครับพอดีผมได้เก็บภาพเป็นแนวตั้งนะครับ ส่วนการถ่ายคลิปเป็นแนวนอนนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปรับภาพเป็นแนวตั้งนะครับโอเคครับผมไปดูกันเลยครับ
อู้ตัวใหญ่มาก